สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันเสาร์นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษานะคะ วันนี้เรามาเจอกันช่วงบ่ายค่ะ เพราะว่าเราอยากให้เห็นบรรยากาศช่วงกลางวันนะคะ ว่า บรรยากาศบริเวณนี้เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศกันนะคะ วันนี้เรามาคุยกันนิดหน่อยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับว่าการเลือกที่ดินมาแบ่งขายนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ มันเป็นที่ดินที่เราเลือกมาแล้วก็เพื่อเอาจะเอามาแบ่งขายเนาะ เพราะว่าเนื้อที่เดิมของที่ดินแปลงนี้ ก็อยู่ที่หกไร่นะคะ เกือบเกือบหกไร่เนาะห้าไร่กว่าๆนะคะ ก็ตีที่หกไร่นะคะ สิ่งที่เราเลือกอันนี้เข้ามาค่ะ ก็จะมีปัจจัยหลายๆอันเนาะ เบื้องต้นเลยเราต้องเล่าให้ฟังแบบนี้เลยนะคะ ว่าเวลาเราเลือกที่ดินนะคะ สิ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึงก็มีอยู่สองปัจจัยด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกคือสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้หมายความว่า มันเป็นของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว เราก็จะไปเปลี่ยนไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราเลือก เราจะเลือกหรือเราจะไม่เลือกเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ในที่ดินก็คืออะไรคะ รูปแปลงเดิมของเขา รูปแปลงตามโฉนดนะคะ มันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ค่ะ เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ แต่เราเลือกเขาได้ค่ะ เราเลือกเขาได้หมายความว่าเราจะเลือกหรือไม่เลือกเขานั่นเองเนาะ สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้อันดับที่สองเลยก็คือทิศของแปลงนะคะ ทิศของแปลงเราเปลี่ยนไม่ได้คือทิศของแปลงเดิมนะคะ ทิศของแปลงเดิมหมายความว่าทิศของแปลงที่มากับโฉนด รูปแปลงมากับโฉนด อาจจะหันหน้าไปด้านทิศตะวันตก ทิศใต้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ เอ่อเราไปเปลี่ยนของเดิมไม่ได้นะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้แต่เราเลือกได้ เราเราเลือกได้หมายความว่าถ้าเกิดว่าแปลงหันหน้าไปด้านทิศตะวันตก เราจะเลือกหรือไม่เลือกเท่านั้นเองเนาะ สมมติเราเลือกมาแล้วเนี่ย เราไม่เปลี่ยนแต่เราอาจจะปรับอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้เนาะ อันดับที่สามที่เราเปลี่ยนไม่ได้เลยคืออะไรคะ ขนาดความกว้างของหน้าแปลงเดิม คำว่าหน้าแปลงเดิมหมายความว่าตามในโฉนดนะคะ เขาอาจจะต้องมีทุกๆแปลงที่ดินทุกแปลงนะคะ จำเป็นจะต้องมีถนนอยู่หน้าแปลง อาจจะเป็นภาระจำยอม เป็นถนนสาธารณะ หรือเป็นทางส่วนบุคคลก็แล้วแต่นะคะ ยังไงที่ดินทุกแปลงจะต้องมีทางเข้า จะต้องมีทางให้เราเข้าไปที่แปลงนะคะ แต่ว่าถ้าที่ดินแปลงไหนไม่มีทางเข้า นั่นหมายความว่าที่ดินแปลงนั้นเป็น ที่ตาบอดนะคะ ซึ่งเราจะเลือกหรือเราจะไม่เลือกก็ขึ้นอยู่กับปัจจัย หนึ่ง สอง สาม อีกทีหนึ่งเนาะ คราวนี้ อันแรกคืออย่างที่บอกไปแล้วคือปัจจัยที่เราเปลี่ยนไม่ได้ถูกไหมคะมีอะไรบ้างเอ่ยมีอันแรกก็คือเรื่องของทิศ นะคะอันที่สองคืออะไรคะรูปของแปลงที่ดินเนาะอันดับที่สามก็คืออะไรคะความกว้างของหน้าแปลงอันนี้คือเราเปลี่ยนไม่ได้นะคะเราเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้หมายความว่าตั้งแต่ตอนเราเลือกเราเราตั้งแต่ของที่เข้ามาแบบนั้นมันเราก็จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่เราเลือกเราเราใช้คำว่าเราเลือกได้ค่ะเราจะเลือกแปลงนั้นเราจะเลือกซื้อแปลงนั้นหรือเราจะไม่เลือกซื้อแปลงนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้เนาะ ประเด็นที่สองที่เราต้องคำนึงถึงในการเลือกที่ดินมาแบ่งขายก็คือว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้ก็คืออะไรคะประเด็นแรกเลยคือสมมุติว่าที่ดินมันต่ำหรือมันสูงกว่าถนนเราเปลี่ยนมันได้ก็คือว่าเราอาจจะถ้ามันต่ำเราก็ถมถ้ามันสูงเราก็ปรับอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้เพราะนั้นเวลาที่เราเลือกที่ดินมาแบ่งขายอะค่ะสิ่งเหล่านี้เราต้องดูให้ออกเนาะดูให้ออกแล้วก็มองให้มองให้เห็นนะคะว่าสิ่งนี้เราจะปรับอย่างไรนะคะก็คืออันอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของความสูงความต่ำของระดับพื้นดินของแปลงที่เราจะเลือกนะคะอันดับถัดมา มันไกลหรือมันใกล้ชุมชนหรือไม่นะคะอันนี้คือคือจากทางตามจริงอ่ะมันเราไปเปลี่ยนตำแหน่งมันไม่ได้เนาะแต่เราเลือกมันได้นะแต่ว่าสมมุติว่ามันไกลจากชุมชนนะคะ เราก็คงจะไปเปลี่ยนทำเลเขาไม่ได้เนาะแต่สิ่งที่เราทำได้คือเอ๊ะถ้ามันไกลมันไกลมากไหมมันมีสิ่งอื่นที่มันทดแทนความไกลได้หรือไม่เช่นถนนกว้างเช่นสาธารณูปโภคพร้อมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้นะคะเรื่องของการปรับพื้นที่คราวนี้สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้อันดับถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆเราสามารถทำได้นะคะอย่างเช่นไฟฟ้าเราก็ต้องดึงเข้ามาอาจจะใช้ต้นทุนที่สูงหรือประปาเราก็ต้องดึงเข้ามาขยายเขตเข้ามา วางท่อเข้ามาทำได้แต่ต้องใช้ ต้นทุนที่สูงซึ่ง สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราอยู่ในปัจจัยที่เราจะทำการเลือกที่ดินที่จะมาแบ่งขายเนาะอย่างแปลงนี้ถามว่าเริ่มต้นนะคะ มันก็จะมีพื้นที่มีรูปแปลงก่อนเลยคือสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้คือรูปแปลงเขาก่อนเลยรูปแปลงจะเป็นเหมือนถนนเข้ามาเล็กนิดเดียวค่ะแล้วก็จะเป็นกว้างเข้ามาภายในเราเปลี่ยนรูปเดิมไม่ได้ค่ะแต่สิ่งที่เราเปลี่ยนก็คือเรามาจัดผังภายในเรามาจัดรูปแปลงภายในว่าเวลาที่เราแบ่งออกมาแล้วเราจะทำอย่างไรให้รูปแปลงสวยเราจะตัดถนนผ่านตรงไหนถนนไปยังไงมันมีทางเชื่อมหรือไม่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงแปลงนี้เราคำนึงถึงเลยค่ะว่า ข้อดีของอันนี้ก็คือว่ามีถนนสาธารณะสองฝั่ง แต่ข้อด้อยคือถนนสาธารณะแต่ละด้านนะคะเป็นขนาดเล็ก ขนาดเล็กคือที่นี่ก็คือประมาณสาม สามถึงสี่เมตรเองค่ะของเดิมและด้อยไปกว่านั้นก็คืออะไรคะของเดิมเป็นถนนดินซึ่งไม่มีรถผ่านเข้าออกแต่ว่าโอเคในในผังของรูปอะค่ะมันยังคงเป็นที่ดินมันยังคงเป็นคำว่าสาธารณะนะคะเราก็เลยมาปรับเปลี่ยน ของเดิมเราปรับไม่ปรับอะไรเราปรับไม่ได้แต่ของใหม่ที่เราปรับได้คือเรามาซื้อ ที่ดินแปลงข้างเคียงเพื่อขยายถนนให้กว้างขึ้น เป็นแปดเมตร แล้วก็ทำแบ่งผังภายในอะค่ะเชื่อมถนนอีกด้านหนึ่งไปยังถนนอีกด้านหนึ่งให้มันเกิดความโฟลว์ให้มันเกิดความ สวยงามนะคะว่าอนาคตมองภาพไปถึงอนาคตเลยว่าลูกค้าที่ซื้อของเราก็จะมี ทางเข้าได้สองทางมีทางเชื่อมเข้าออกแต่ละแปลงแปลงของเราจะไม่ถือเป็นทางตันอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่เราปรับได้ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราเลือกที่ดินนะคะเราก็ต้องดูสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้กับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้นั้นน่ะเรามาปรับภายในได้ไหมทิศมันเปลี่ยนไม่ได้แต่เรามาปรับได้หรือไม่อย่างเงี้ยค่ะนี่คือวิธีการแก้นะคะเราเปลี่ยนไม่ได้แต่เราปรับได้ปรับได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติของเราขึ้นอยู่กับความสามารถของเราขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมของที่ดินแปลงนั้นว่าจะทำให้เราจะจะมีจะสามารถให้เราปรับได้อย่างไรนะคะอย่างทิศสมมุตินะคะสมมุติว่าเราซื้อที่ดินมาแบ่งขายเนาะทิศของอันเดิมเนี่ยมันหันหน้าไปด้านทิศตะวันตกทีนี้เวลาที่เราจะปรับก็คือว่าเราจะทำถนนไปด้านไหนเพื่อจะปรับให้แปลงภายในหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกหรือหันหน้าไปด้านทิศเหนืออย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องปรับ เราจะต้องดูผังออกเราจะต้องวาดผังออกมาคร่าวๆว่าจะหันหน้าแปลงไปด้านไหนแต่ละแปลงที่เราจะแบ่งอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการปรับนะคะเพราะว่าที่ดินแต่ละที่อะค่ะ บางทีมันเปลี่ยนสิ่งที่มันมีมาอยู่แล้วไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือการปรับดังนั้นนะคะทุกคนต้องจำไว้เลยว่าเวลาที่เราจะเอาที่ดินมาแบ่งขายอะค่ะเราต้องมีแบบ มีมีมุมมองที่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 ไกลแล้วก็มีมุมมองที่แบบสามารถมองเห็นข้อดีของเขาแน่นอนละค่ะทุกที่ดินทุกแปลงมีทั้งข้อดีและข้อด้อยแต่เราจะทำข้อด้อยอย่างไรให้มันเป็นข้อดีหรือเราจะปรับข้อด้อยที่มันด้อยอยู่แล้วยังไงให้มันด้อยน้อยขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเราจะต้องมีการปรับปรับในที่นี้ของเราก็อย่างคือปรับการปรับที่ดินให้มันดูดีดูมีมูลค่าขึ้นมานะคะก็จะประกอบไปด้วยการถม ถมดินให้สูงการปรับที่ดินให้มีระดับที่เสมอกันการทำสาธารณูปโภคเข้ามาให้พร้อมน้ำประปาไฟฟ้าหรือถ้าเป็นไปได้ก็คือจะมีทางระบายน้ำถูกไหมคะแล้วก็การปรับทิศของแปลงให้หันหน้าไปด้านทิศตะวันออกบ้างให้หันหน้าไปด้านทิศเหนือบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ลูกค้าชอบนะคะหรือว่าถ้าเราปรับไม่ได้จริงๆเราก็ไปขยายถนนภายในให้กว้างมากกว่าแปดหรือให้กว้างมากขึ้นเพื่อให้มีความโล่งโปร่งสบายเพื่อให้ลูกค้าที่ เข้ามาดูพื้นที่ค่ะมีความรู้สึกว่าเอ้ยถนนหน้าแปลงมันเป็นถนนที่กว้างนะอย่างเงี้ยค่ะหรือการปรับอันดับถัดมาก็คือปรับรูปแปลงให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่สวยงามนะคะนี่คือการปรับนะคะดังนั้นนะคะเวลาที่เราเลือกที่ดินมาแบ่งขายนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีปัจจัยอยู่ประมาณนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานเป็นปัจจัยหลักที่เราจะต้องคำนึงถึงนะคะแต่ว่าปัจจัยอื่นๆที่เราจะคำนึงถึงมากไปกว่าสิ่งนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของราคา จะเป็นเรื่องของทำเล จะเป็นเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่เราจะต้องคำนึงถึงว่าลูกค้ากลุ่มไหนที่เราจะเอาที่เราจะเอาแปลงของเราเนี่ยไปเสนอขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีปัจจัยปลีกย่อยลงไปอีกทีนึงนะคะ ซึ่งเราก็ตอบไม่ได้ว่าสูตรตายตัวเป็นอย่างไร มันต้องปรับกันไป เป็นระยะระยะ ปรับกันไปตามสถานการณ์ ปรับกันไปตามสภาพแวดล้อม ปรับกันไปตามสถานที่ตามอำเภอตามจังหวัดของแต่ละที่อะค่ะ ก็ต้องปรับไปเรื่อยๆ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าแม้ว่ากลุ่มลูกค้าเท่ากันเหมือนกัน แต่ความต้องการหรือศักยภาพในการซื้อหรือความสามารถในการซื้อบางทีก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราแบ่งขายที่ดินนะคะ เราก็ต้องมีการปรับไปเรื่อยๆ อย่างที่ดินแปลงนี้นะคะ เอ่อ เรนูก็มั่นใจว่าเราปรับ ปรับเข้าหาลูกค้ามาเรื่อย ปรับมาเรื่อยๆอะค่ะ ในขณะในช่วงขณะที่เราปรับอะค่ะ เราก็เป็นการศึกษาข้อมูลของลูกค้าไปด้วย เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางกลุ่มที่ต้องการเนื้อที่ที่ดินประมาณนี้ โดยส่วนส่วนใหญ่ก็คือต้องการทำบ้านพักอาศัยถูกไหมคะ แต่ว่าในบ้านพักอาศัยที่เขาเขาอยากได้อะค่ะ ถ้าเสีย ถ้าต้องลงทุนซื้อที่ดินไปประมาณสองล้านกว่า จากนั้นเขาก็จะมองว่า เอ๊ะ เราต้องสร้างบ้านเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการคำนวณ ก็จะมีการคิด ก็จะมีการพิจารณาว่า เออ เหมาะสมไหม ยอมไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลายๆปัจจัย หรือลูกค้าบางกลุ่มที่มาก็จะเป็นลูกค้าที่สร้างบ้านขาย การสร้างบ้านขายก็จะต้องมาดูอีกทีนึงว่าแปลงที่เราแบ่งแล้วสามารถแบ่งเพิ่มได้ไหม สามารถจะทำแบบไหนได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเรื่องของลูกค้าเนาะ ซึ่ง ตัวเรนูเองก็ต้องศึกษาลูกค้าไปด้วย ศึกษาพฤติกรรมลูกค้าไปด้วย แล้วก็ศึกษา สินค้าของเราด้วย หมายความว่าศึกษาที่ดินของเราด้วยว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากแค่ไหน มีลูกค้าเข้ามาสนใจมากแค่ไหน มีลูกค้าสอบถามเรื่องอะไรบ้าง เราก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เติบโตไปด้วยกันเนาะ เพราะว่าเราในฐานะที่เป็นผู้สร้างที่ดินให้ลูกค้าได้เลือก เป็นผู้พัฒนาที่ดิน เป็นผู้จัดแบ่งที่ดินให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ ดังนั้นนะคะ แต่ละแปลงที่ลูกค้าเข้ามา แล้วก็เหมือนได้ศึกษาลูกค้าด้วย ได้ศึกษาพฤติกรรมของลูกค้า ได้เรียนรู้การคุยกับลูกค้า ได้เรียนรู้ความต้องการของลูกค้าไปด้วย อาจจะ ถูกตรงกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้บ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้บ้าง เขาก็ไม่เป็นไรค่ะ เราคิดว่าที่ดินแต่ละที่อะค่ะ ต้องมีเจ้าของ แล้วก็ที่ดินแต่ละแปลงก็จะมีคนชอบที่ไม่เหมือนกันเนาะ เราก็รอจังหวะว่าลูกค้าที่ชอบที่ดินที่เราทำ ทำเลที่เราเลือกจะเป็นแบบไหนจะมาเมื่อไหร่เราก็ยินดีค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่างวันนี้เราก็เลยพามาดูในช่วงกลางวันนะคะ จะได้เห็นบรรยากาศ แล้วก็จะได้ดูทำ อ่า ได้ดูว่าบริเวณรอบๆอะค่ะ ถ้ามากลางวันจะเป็นแบบไหนนะคะ อย่างตอนนี้เรายืนอยู่หน้าแปลง ยืนอยู่กลางแปลงเลยค่ะ อ่า ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราทำให้เห็นไหมคะ ถ้ามองแบบนี้ก็จะเห็นว่าเราทำเป็นรั้วให้สวยงาม มีเป็นพื้นที่ มีเป็นแนวแปลงที่ชัดเจนนะคะ ไม่ได้ทุกที่ที่จะทำแบบนี้ หรือเราก็ไม่ได้แนะนำว่า คนไหนที่ทำที่ดินแบ่งขายควรจะทำรั้วแบบนี้ เราก็ไม่ได้แนะนำแบบนั้น หรือ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่า ถึงไม่แนะนำแต่ก็อยากให้ทำเหมือนกับว่าเรามองถึงลูกค้าเนาะอย่างลูกค้าบางคนเขาไม่ได้ชินกับพื้นที่เขาไม่ได้คุ้นเคยกับพื้นที่แล้วบางทีเขาก็อาจจะยังไม่อยากติดต่อเราโดยตรงเขามาดูที่ทำเลจริงเขามาดูที่ดินจริงอะค่ะเขาเห็นแนวรั้วเขาก็จะสามารถเดาออกได้ว่าแนวแปลงเป็นแบบนี้รูปแปลงเป็นแบบนี้มันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยค่ะเกิดความรู้สึกสบายใจสบายกายสบายตาขึ้นมาเนาะเผื่อวันดีคืนดีเขาไปดูแปลงอื่นๆมาหมดแล้วอาจจะแบบประทับใจแปลงเราก็อาจจะเข้ามาหาเราแล้วก็มาต่อรองกับเราได้เนี่ยค่ะเราก็เลย ทำแบบนี้ให้ลูกค้าไปเห็นนะคะอาจจะ ลูกค้าอาจจะชอบหรืออาจจะไม่ชอบหรือลูกค้าอาจจะมองมองเห็นรายละเอียดปลีกย่อยที่เราทำไม่ให้หรือไม่ก็ไม่เป็นไรแต่เราตั้งใจทำนะคะตั้งใจทำให้ลูกค้าจุดประสงค์ที่ทำก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าอยากให้ลูกค้ามาปุ๊บลูกค้ามองภาพได้ออกว่าแนวแปลงเป็นยังไงขนาดเป็นยังไงเวลาเขามายืนอยู่หน้าแปลงเขารู้สึกอย่างไรอะค่ะเราก็เราก็เลยทำแบบนี้ไว้ให้เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆนะคะว่า รอบๆแปลงเป็นอย่างไรถนนที่เราทำให้เป็นอย่างไรนะคะในที่ดินที่เราแบ่งขายแปลงนี้นะคะ ทำเลตรงนี้ที่เราเลือกอะค่ะเพราะว่า หนึ่งคือเรามองจากรัศมีสองกิโลสามกิโลสี่กิโลเรื่อยเลยค่ะเรามองว่าในรัศมีไม่เกินห้ากิโลเมตรนะคะขับรถไม่ถึงสิบนาทีถึงแปลงเนี่ยเรามองว่าเป็นทำเลที่แบบง่ายมากสะดวกมากสำหรับลูกค้าที่มีรถรถยนต์ส่วนตัวเนาะเพราะว่าในเขตบ้านฉางอะค่ะถึงแม้ว่าเราไม่มีรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาเนี้ยบางทีมันก็อาจจะลำบากเนาะเพราะนั้นเราก็มองว่าลูกค้าทุกคนที่เข้ามาหรือว่าลูกค้าทุกคนที่แบบอยากได้ที่ดินเป็นของตัวเองอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีรถยนต์เป็นของตัวเองดังนั้นพอมีรถยนต์เป็นของตัวเองปุ๊บอะรัศมีห้ากิโลเมตรจากสุขุมวิทหรือจากทะเลมันไม่ได้ไกลเลยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งแปลงนี้จุด จุดดีของเขาก็คือว่าสามารถเข้าจากทางถนนพลาได้หรือเข้าจากทางถนนข้างสนามข้างสนามบินได้เช่นเดียวกันค่ะในพิกัดตรงนี้ถือว่าเป็นพิกัดจุดกึ่งกลางระหว่างถนนพลากับถนนข้างสนามบินซึ่งขับรถเข้ามาก็ ไม่เกินสามนาทีก็ถึงแปลง ดังนั้นทำเลตรงนี้เรามองว่ามันโอเคมากแต่โอเคละค่ะในรูปแปลงเนี่ยมันอาจจะมีบางแปลงที่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่เราก็จัด สาธารณูปโภคให้เพื่อจะชดเชยข้อด้อยของแต่ละแปลงนะคะก็จะเป็นถนนภายในอยู่ที่แปดเมตรมีน้ำมีไฟเข้าถึงทุกแปลงสามารถที่จะไปขอมิเตอร์ได้ง่ายๆสะดวกสบายเลยนะคะสำหรับ ที่ดินแบ่งขายของแปลงนี้เนาะ ก็นี่แหละค่ะสิ่งที่เราทำให้เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่าที่ดินแปลงนี้ เป็นอย่างไรและก็สวยงามแค่ไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็เนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากมัน มีฝนมาบ้างนิดหน่อยเนาะก็จะมีหญ้าขึ้นมาประปรายแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จริงๆก็เราก็จะมาตัดอยู่เรื่อยๆแต่ว่าอาจจะ ตัดไม่ถี่พอมันก็เลยขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าขึ้นไม่ไม่เยอะอะค่ะไม่ดูรกเท่าไหร่นักอันนี้ก็จะเป็นแนวถนนนะคะ ถนนที่เข้ามาจากด้านหน้าอันนี้ก็คือจะเป็นถนนด้านหน้าของเราไฟฟ้าก็อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ดึงเข้ามาในแปลงเนาะ อันนี้จะเป็นแปลงที่หนึ่งนะคะ เข้ามาปุ๊บอ่ะ ด้านนี้ก็เป็นแปลงที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบสามตารางวานะคะอันนี้ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแนวรั้วแบบนี้รูปแปลงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะถัดมาแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่สองที่รถจอดอยู่ภายในก็เนื้อที่สองร้อยสิบตารางวานะคะ นี่เลยค่ะนี่คือเป็น ถนนภายในของเรานะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะถนน ที่เราเห็นไกลๆที่ไปสุดตรงนั้นนะคะก็คือว่า มันก็จะไปเชื่อมกับถนนสาธารณะที่เข้าใน สนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์นะคะแต่ว่าปัจจุบันเป็นที่ว่างเปล่าเนาะยังไม่ได้พัฒนาอะไรก็เลยจะมีต้นไม้มีหญ้าเยอะหน่อยนะคะส่วนของเราวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนภายในของเราเช่นเดียวกันค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยนะคะส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ห้าคือสองร้อยสิบตารางวาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีรูปแปลงที่สวยงามนะคะแล้วก็ด้านในก็ในสุดเลยก็จะเป็นแปลงที่หก นะคะก็คือสองร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวานะคะ ก็จะได้ความกว้างของถนนที่กว้างมากนะคะแล้วก็ด้านหลังแปลงก็คือติดพื้นที่ของสนามบินอขอโทษทีค่ะสนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์นะคะ นี่แหละค่ะที่เห็นเป็นดินขาวๆนี่คือเป็นดินที่เราเอามาถมเพิ่มนะคะจริงๆถมเพิ่มไม่ได้เยอะเลยแปลงนี้เพราะว่าระดับดินของเขาสูงอยู่แล้วแต่เราเอามาถมเพิ่มเพื่อเราจะปรับระดับของดินให้มันเสมอกันค่ะ นี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้ก็จะเป็นดิน ดินเหนียวนิดๆนะคะ แต่ว่าก็เวลาเราลงโครงสร้างค่ะก็จะแข็งแรงนะคะ นี่เลยก็บรรยากาศรอบๆฝั่งนี้เรา ขายไปแล้วนะคะ นี่เนาะ ก็พาเดินดูแบบนี้ นี่ค่ะก็ส่วนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะคะเข้ามาในแปลงทุกแปลงอย่างที่แจ้งไปแล้วค่ะว่าทุกแปลงสามารถที่จะ ติดตั้งขอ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 มิเตอร์เข้าบ้านได้เลยไม่ต้องไม่ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของสายไฟแล้วก็เสาไฟอีกแล้วนะคะเพราะว่าเราทำมาให้ทุกแปลงหมดแล้วลูกค้าแต่ละแปลงก็แค่ จ่ายค่าประกันมิเตอร์อย่างเงี้ยค่ะเข้าในบ้านได้เลย น้ำประปาเช่นเดียวกันค่ะทุกแปลงประปาถึงหมดเลยนะคะ ด้านในแปลงก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะบริเวณรอบๆของเราก็จะเป็นอย่างนี้เลย แปลงนี้กว้างหน่อยนะคะ แปลงนี้ก็คือ สามร้อยหกสิบเก้า ตารางวาค่ะ แปลงนี้อยู่ด้านในก็จะมีความกว้างของหน้าแปลงอยู่ที่ สิบ เมตรเลยนะคะ จากเสาตรงนี้มาถึงเสาตรงนี้ กว้างอยู่ที่ สิบ เมตรนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านในจะเป็นจะเป็นที่โล่งแบบนี้ มีเป็นรูปอ่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังที่เห็นต้นไม้เยอะๆก็จะเป็นพื้นที่ของสนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์นะคะ รอการพัฒนานะคะ ส่วนแปลงนี้จะเป็นแปลงที่สาม เนื้อที่ สองร้อยห้าสิบสี่ นะคะ รูปแปลงอาจจะไม่สวย อาจจะมีข้อด้อยในเรื่องของรูปแปลง แต่ว่าข้อเด่นของเขาก็คือ มีพื้นที่ด้านหน้าที่เป็น สิบ เมตรเนาะ แล้วก็สามารถใช้บริเวณถนนด้านหน้าได้ด้วยนะคะ เพราะว่า เราทำให้เราทำไม่ได้ทำถนนเชื่อมกับแปลงด้านข้างนะคะ เพราะว่าเรามองว่าที่ดินของเราเนี่ยเป็นที่พักอาศัย เราก็เลยอยากเราก็เลยอยากให้มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลย เราก็เลยไม่ได้เชื่อมถนนของแปลงของเราติดกับแปลงข้างๆค่ะ ก็เลยทำให้แปลงนี้ สองร้อยห้าสิบสี่ ตรงนี้ค่ะ สามารถใช้พื้นที่ถนนด้านหน้าได้อีกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็เป็นด้าน ด้านด้านด้านแต่ละแปลงนะคะ ก็จะมีรั้วแบบนี้เลยค่ะ จริงๆถ้าเห็นภาพมุมสูงทุกคนก็จะ มองมองภาพได้ได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่นี้คือเรามาพามาเดินทุกๆแปลง แต่ว่าใครที่เข้ามาในพื้นที่นะคะ ก็สามารถ มองเห็นรูปแปลงได้ชัดเลย เพราะว่าเราทำรั้วให้แบบนี้ได้ทั้งหมดหมดทุกแปลงเลยค่ะ สามารถที่จะเดินเข้ามาดูแล้วก็กะระยะแต่ละเมตรได้เลย หรือว่า สามารถโทรไลน์สามารถแอดไลน์เราได้ค่ะ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก สี่ เก้า เจ็ด เก้า นะคะ เราก็จะส่งผังให้แล้วก็ส่งระยะแต่ละแปลงให้เลยนะคะ ขออนุญาตข้ามรั้ว <laughs> รั้วแข็งแรงค่ะ เพราะว่าเป็นเหล็ก แล้วก็ สามารถที่จะ นั่งได้ด้วยนะคะอันนี้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับบรรยากาศในที่ดินแบ่งขายแปลงนี้นะคะ สรุปแล้วนะคะ ที่ดินเวลาที่เราเลือกที่ดินมาแบ่งขายนะคะ เราก็จะมีหลักในการเลือกอยู่สองหลักใหญ่ๆก็คือสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่เราปรับได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็อย่างเช่นทำเลเปลี่ยนไม่ได้ รูปแปลงเดิมเปลี่ยนไม่ได้ทิศเปลี่ยนไม่ได้ แต่เรามาปรับภายในอย่างเงี้ยค่ะ ปรับภายในทำเลเลือกไม่ได้อ่าทำเลเปลี่ยนไม่ได้แต่เราเลือกได้ สมมติเราเลือกมาแล้วเราก็มาปรับด้านในเอานะคะ แล้วก็สิ่งอื่นที่เราปรับเรา เราเปลี่ยนได้ เช่น ความสูงของระดับพื้นดิน สาธารณูปโภคอย่างเงี้ยค่ะ เราเราปรับเปลี่ยนได้ดังนั้นนะคะ ถ้าสมมุติเราจะเลือกที่ดินมาแบ่งขายจริงๆนะคะ เราก็ต้องมองให้ออกว่าสิ่งไหนที่เราปรับได้ แล้วก็สิ่งไหนที่เราปรับไม่ได้ อันที่เราปรับได้นั้นน่ะ มันมีต้นทุนที่มากน้อยแค่ไหน มันคุ้มหรือไม่นะคะ ก็ ต้องดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าต้นทุนที่เราต้องจ่ายในสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้ เช่นการถมที่ การปรับที่ การทำรั้ว การทำสาธารณูปสาธารณูปโภคต่างๆ ทำออกมาแล้ว ราคามันพอจะไปได้ไหมอันนี้ก็คือคือเป็นสิ่งที่แบบ เป็นผลตามมาหลังจากที่เราเลือกที่ดินไปแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมนะคะว่าที่ดินที่เราออกมาเอาแบ่งออกมาเนี่ยค่ะกลุ่มลูกค้าเราเป็นใครกลุ่มลูกค้าเรา อยู่ในเกณฑ์แบบไหนที่จะมาชอบในที่ดินขนาดนี้ในทำเลแบบนี้ใน รูปแปลงที่เราทำให้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมอง ภาพรวมด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อไม่ให้แบบว่าที่ดินที่เรา ทำออกมาแล้วมันติดมือนานนะคะแต่ว่าโอเคละค่ะที่ดินยังไงก็ขายออกได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีคนจำนวนมากมายที่อยากได้ที่ดินเป็นของตัวเองแล้วก็อยากจับจองที่ดินเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเอาไว้ทำบ้านหรือว่าเก็บไว้ให้ลูกหลานหรือเก็บไว้เป็นสินทรัพย์ก็แล้วแต่นะคะยังไงก็ขายได้อยู่แล้ว อุ้ยขอโทษค่ะ เพียงแต่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนเนาะก็ยังไงก็แล้วแต่สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะหวังว่าสิ่งที่เราแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะก็จะมี ก็จะเป็นความรู้ให้กับหลายๆท่านที่กำลังจะเลือกที่ดินมาแบ่งขายหรือกำลังจะเลือกที่ดินสักแปลงหนึ่งไว้ ไว้เป็นสินทรัพย์ของตัวเองก็แล้วแต่เนาะก็หวังว่าในเกณฑ์ที่เราคุยกันวันนี้ค่ะก็จะเป็นประโยชน์ให้ท่านได้เลือกที่ดินได้อย่างง่ายดายนะคะไว้เจอกันในวันถัดๆไปนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก สี่ เก้า เจ็ด เก้า ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ